มันไม่ซื้อมันจะเป็นไร
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ้ออแอ่วกินเล่นวันนี้ออมาที่วัดแก้วฟ้านะคะ วัดแก้วฟ้าบางกรวยนะคะ อันนี้ นะคะ สวยเนาะ แต่ถ้าสร้างเสร็จแล้วคงจะสวยงดงามมากเลย มันบอกว่าวัดแก้วฟ้าที่สร้างไม่เสร็จนะคะ นานแล้วนะคะ นานไม่นานก็ลองดู เนี่ยค่ะ มี ต้นไทรอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ วัดแก้วฟ้าที่ยังสร้างไม่เสร็จ สร้างนานแล้วด้วย เดี๋ยว ถ้ารายการช่องส่องผี มา อ๋อไม่แน่ใจว่าเอาจะมาไหมนะคะ เพราะว่า มันไกลเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้ออได้มาแล้วนะคะ วัด ไกลเหลือเกินจาก ลาดกระบังนะคะ มายังบางกรวยวัดแก้วฟ้านะคะ ยังไง เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ นี่น่าจะเป็นวัดเก่าอ่ะ วัดเก่าที่สร้างในสมัยรัชกาล น่าจะเป็นรัชกาลที่หนึ่งแต่เราไม่เสร็จนะคะ กฐิน วันที่9 ตุลานะคะ มีชีด้วย ร่มรื่นมากเลยค่ะ สาธุ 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 เดี๋ยวขอเข้าไปข้างใน ถอดรองเท้าก่อนเนาะ เข้าไปข้างใน
เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สังฆังจีวิตัง
ข้างในเป็นอะไรนะ
ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ข้างในเป็นพระประธานนะคะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อ้าว ข้างในไม่เปิดให้ดูนะคะ
ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังยตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสมุขลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นะคะ
ตุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย
วัดนี้เป็นวัดที่ร่มรื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลย ร่มรื่นมากนะคะวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ไม่ใช่สิวัดแก้วฟ้าบางกรวย
พระไตรรัตนญาณมณีนภรัตสีสัมผัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ
ไม่อยากให้เปิดข้างในนะคะ
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธง สุวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิสาธุโต อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรัตสีสัมผัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถา
บรรยากาศข้างนอกร่มรื่นมากมีต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ
สาธรรมบูชา
ต้นไม้แทบจะ
สังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธงสุวลีจะมหาเถรัง
ทั่วพื้นที่นะคะ
อหังวันทามิ
เดี๋ยวเราเข้า
ทุระโตอหังวันทามิสาธุโตอหังวันทามิ สัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
นะคะ พระอุโบสถที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
พระไตรรัตน ญาณมณีนภรัตสีสหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ออด้วยนะคะ
ชาตุโย
เพื่อจะได้แจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากออค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ปูเชมิ